ต่อพี่น้องสื่อมวลชนถึงข้อมูลที่พรรคอนาคตใหม่นะครับได้รับ ก็ต้องเรียนว่ามีทั้งประชาชนนะครับทั่วไปแล้วก็มีผู้สังเกตการณ์ของพรรคเองนะครับ Futurista เนี่ยก็มีส่งรายงานส่งข้อมูลนะครับอย่างประชาชนก็จะมีทั้งโทรเข้ามาแล้วก็เดินเข้ามาแจ้งที่พรรค นะครับสิ่งที่เราพบคืออะไรครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราพบว่ามีความพยายามนะครับที่จะสื่อสารกับประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยว่าพรรคอนาคตใหม่ถูก ยุบพรรคไปแล้วนะครับการเลือกพรรคอนาคตใหม่หรือการให้พรรคอนาคตใหม่เนี่ยจะทำให้เกิดเป็นบัตรเสียนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้รับ เยอะที่สุดนะครับจากประชาชนที่แจ้งเข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็คือ บางหน่วยเลือกตั้งนะครับ มีการใช้กระดาษปิดนะครับรูปภาพของผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่ นะครับเป็นกระดาษปิดทับเพื่อที่จะให้ประชาชนที่ไปลงคะแนนเนี่ยไม่ทราบว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเบอร์อะไรหรือเข้าใจผิดว่าพรรคนี้ถูกยุบไปแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราได้รับแจ้งมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการขานคะแนนนะครับขานคะแนนที่ผิดพลาดจะด้วย เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะครับก็บัตรเสียก็ขานเป็นบัตรดีนะครับหรือบัตรดีขานเป็นบัตรเสียนะครับอย่างมีกรณีที่มีสื่อมวลชนนะครับบางสำนักได้บันทึกภาพเอาไว้นะครับหน่วยเลือกตั้งที่ เขตห้วยขวางถ้าผมจำไม่ผิดนะเขตห้วยขวางที่ ว่ามีการกาบนตัวเลขนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือบัตรเสียนะครับแต่พอเป็นกาบนตัวเลขของพรรคหนึ่งก็ขานเป็นบัตรดีพอเป็นของพรรคอนาคตใหม่ก็เป็นบัตรเสีย นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยที่เราได้รับแจ้งมาเนี่ยยังมีรายละเอียดอีกมากมายแล้วก็หลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังรวบรวม ข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆนะครับเพื่อจะยื่นต่อกกต.อีกครั้งหนึ่ง
หมายถึงกรณีที่ทางพรรคอนาคตใหม่พบว่าเป็นที่นั้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ก็จะต้องดูในรายละเอียดในแต่ละเขต นะครับเพราะในแต่ละเขตก็จะมีหลักฐานมีต่างๆที่บางอย่างในบางเขตก็จะมีข้อมูลเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายนะครับในส่วนของผู้สมัครพรรคอื่นก็มีข้อมูลลักษณะนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเขตก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเท่าที่รวบรวมมันมีทั้งหมดกี่เขตที่คิดว่ามันมีความผิดปกติจากปัญหาการนับคะแนน
ต้องเรียนว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมอยู่นะครับอยู่ขั้นตอนการรวบรวมอยู่ คือผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับคือพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเราเป็นพรรคการเมืองใหม่นะครับเราเป็นพรรคการเมืองใหม่แล้วเราก็ทำการเมืองแบบรูปแบบใหม่ ซึ่ง กลไกหรือจะเรียกว่า เล่ห์เหลี่ยมต่างๆทางการเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากสำหรับพรรคอนาคตใหม่และเราก็ที่ผ่านมาเราก็คิดว่าการทำงานการเมืองลักษณะนี้มันควรจะนำมาสู่ซึ่งรูปแบบที่ถูกต้องนะครับรูปแบบใหม่ๆในการเมืองไทยแต่สิ่งที่พบเนี่ยจากคะแนนที่ สรุปออกมาเนี่ยพรรคเราเชื่อว่าเราควรจะมีคะแนนมากกว่านี้
ผมขอเสริมคำถามเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับว่าจำนวนกี่เขต ซึ่งในเบื้องต้นเราตรวจสอบสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมากมายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร นะครับในเบื้องต้นที่เราได้รับข้อร้องเรียนมาเนี่ยมีประมาณ 10 กว่าเขตนะครับและต่างจังหวัดอีกอย่างที่ได้เราแถลงเมื่อวานนี้นะครับก็มีประมาณอีก 10 กว่าเขตนะครับซึ่งผมขอยกตัวอย่างในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับว่าการนับคะแนนในหน่วยต่างๆนะครับมี ผลรายงานออกมาซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง นะครับซึ่งมันค้านสายตาของเรานะครับซึ่งพอเราไปตรวจสอบจริงๆปรากฏว่าผู้สมัครของเราเป็นผู้ชนะแต่ตอนรายงานผลเลือกตั้งปรากฏว่าผู้สมัครของเราเป็นผู้ที่ตามอยู่ นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้นิดนึงถ้าเราไม่มีการตรวจสอบถ้าเราไม่มีการทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราจะสูญเสียคะแนนไปมากน้อยขนาดไหนและจะทำให้เราไม่ได้สสมากน้อยขนาดไหนกว่าเดิม
ยังไงก็ตามนะครับ ก็อยากจะฝากเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าทางพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเปิดรับแจ้งเรื่อง ถ้าหากพบเห็นนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบมาพากลนะครับส่อว่าจะทุจริตการเลือกตั้งนะครับ สามารถอีเมลมาได้ที่พรรคอนาคตใหม่นะครับ office@futureforwardparty.org นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ 02 821 5688 ครับ
เรียนถามนิดนึงค่ะคือตอนนี้มันมีความเคลื่อนไหว